อีกค่ายหนึ่งเคาะแล้วตัวเลขความเสียหายทางเศรษฐกิจไทยจากแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นถึงกรุงเทพมหานคร 30,000 ล้านบาทมาแล้วจาก 3 ปัจจัยที่ต้องระวังต่อไปนี้นะครับดร.ยรรยงไทยเจริญนะครับ CEO ประธานเจ้าที่บริหารสายวิจัยเศรษฐกิจและความยั่งยืนของศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์ยาวนิดนึงเรียกสั้นๆ SCB EIC นะครับประบอกว่าอย่างนี้ครับว่าตอนนี้ประเมินกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยเฉพาะศุกร์ที่ 28 มีนาคมเวลาบ่ายโมง 25 นาทีเป็นต้นมาตามติดไปด้วย after shock ทั้งหมดจนถึงนาทีนี้วันนี้ที่เราเล่ากันอยู่นี่นะครับสถิติที่เขาเก็บมาเกินกว่า 200 ครั้งนะครับนับตั้งแต่ไหว 7.7 แมกนิทูดแล้วก็อีกสารพัด after shock แต่ละระดับลงมาเนี่ยนะฮะกลายเป็นว่าตอนนี้การประเมินความเสียหายคาดว่าประมาณ 30,000 ล้านบาทสำหรับค่ายของ SCB นะครับถามว่า 30,000 ล้านบาทเนี่ยมี 3 ด้านด้วยกันแต่ก็ไม่ได้เฉลี่ยว่าด้านละหมื่นล้านนะฮะมีท่องเที่ยวก็โดนอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้างก็โดนนะครับแล้วรวมไปถึงความเชื่อมั่นของผู้บริโภคทั้งคนทั่วไปและภาคธุรกิจนี่คือ 3 ด้านที่ EIC เขาประเมินเอาไว้นะครับเรามาดูแต่ละด้านกันนะฮะเริ่มต้นจากการท่องเที่ยวอันนี้แน่นอนครับคือภาคการท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติธรรมชาติวิกฤตโรคระบาดนะครับหรือแม้แต่การจลาจลรวมถึงความไม่สงบในประเทศปลายทางรวมถึงแม้แต่การก่อการร้ายอันนี้นะครับจะเป็นภาคแรกที่เกิดการหยุด และชะลอทันทีนะครับปรากฏว่าภาคการท่องเที่ยวเนี่ย EIC มองอย่างนี้ครับว่าต่างชาติจะเที่ยวในประเทศไทยนั้นลดลงตั้งแต่เมษายนนี้เป็นต้นไปนะครับส่วนจะไปเห็นตอนฟื้นตัวช่วงไหนต้องว่ากัน 3 เดือนข้างหน้าซึ่งทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่กับมาตรการอัดฉีดฟื้นฟูนะครับบรรเทาเบาบางเยียวยาจิตใจให้กลับมาเชื่อมั่นมาเที่ยวเมืองไทยกันต่ออันนี้ก็ต้องไปว่ากันนะครับส่วนกระทบกลุ่มที่ 2 คืออันนี้ตรงๆเลยฮะอสังหาริมทรัพย์กับธุรกิจก่อสร้างนะฮะ EIC บอกอย่างนี้ครับว่าผู้บริโภคคือประชาชนคนทั่วไปเนี่ยนะฮะจะชะลอการโอน คือถึงแม้ว่าจะเซ็นสัญญาเซ็นปุ๊บปั๊บอะไรก็แล้วแต่ยังไม่โอนถูกไหมฮะฉันเลื่อนโอนนะครับจะชะลอการโอนหรือแม้แต่ใครที่ยังไม่ซื้อนาทีนี้ไม่ซื้อรอนะฮะนาทีนี้ไปแล้วยังดูที่ไซต์แล้วยังไม่ไปเพราะไม่มั่นใจนะครับซึ่งต่อไปนี้นะครับมันก็จะไปสะเทือนถึงอะไร คอนโดที่อยู่ในท่อค้างท่อที่ยังระบายกันไม่ออกไม่ว่าจะเป็นสต็อกเก่าเก่ามากเก่าน้อยหรือแม้แต่กำลังก่อสร้างและยังไม่เสร็จนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะฮะค่าย EIC บอกว่าคอนโดในกรุงเทพกับปริมณฑลที่ค้างขายไม่ออกเนี่ยนะฮะ 74,000 ยูนิต ผมเคยทำคลิปและมีข้อมูลผมเชื่อว่าทุกท่านก็มีข้อมูลอยู่ระดับหนึ่งว่าต้องใช้เวลากันไม่ต่ำกว่า 3-4 ปีกว่าจะระบายกันหมดนะฮะงั้นงานนี้จะต้องบวกเวลาเพิ่มคือทดเวลาในการระบายคอนโดมิเนียมขายเนี่ยออกไปอีกต่างหากนะครับงั้นอย่าลืมนะฮะคำถามผมคือว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวสะเทือนเลื่อนลั่นจากมันดาเลถึงกรุงเทพเมื่อวันศุกร์ของ ประเทศไทย 28 มีนาคมเนี่ยนะฮะ ระหว่างซื้อบ้านกับคอนโดท่านผู้ชมจะซื้ออะไรมากกว่ากันจากนี้ไปถ้าใครซื้อบ้านพิมพ์บ้านถ้าใครซื้อคอนโดพิมพ์คอนโดนะครับ EIC ยังบอกต่อไปเลยนะครับว่านอกจากของเก่าระบายไม่ออกใช้เวลานานขึ้น EIC ประเมินเลยนะครับว่าคอนโดมิเนียมในกรุงเทพปริมณฑลปีนี้นะติดลบ ติดลบด้วยนะฮะนอกจากนี้การสร้างโครงการใหม่ชะลอออกไปแน่ซึ่งก็จะสะเทือนไปถึงธุรกิจรับเหมาก่อสร้างผู้รับเหมา contractor นะฮะซึ่งเป็นยังไงฮะก็จะต้องดึงเชงออกไปอีกนะฮะจากสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับเศรษฐกิจก็ งอแงอยู่แล้วนะฮะ โครงการขึ้นใหม่ก็ไม่มีอยู่แล้วกำลังซื้อผู้บริโภคก็หายอยู่แล้ว กู้แบงก์ก็ถูกปฏิเสธจนกระทั่งจนขณะนี้ก็ยังปฏิเสธ rate สูงอีก 20-30% อยู่แล้วหนี้ครัวเรือนเองก็ลดยากเหลือเกินหนี้เสียเองก็ยังพุ่งขึ้นมานะฮะทั้งหมดอย่างเนี่ย6อย่างนี้ยังไม่ได้ถูกปัจจัยดินไหวเขย่ามาเติมอีกนะฮะเพราะนี้พอเติมเข้าไปก็กลายเป็นว่าก็มองเลยครับว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์ปีนี้ติดลบฮะนั้นตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็ทางด้าน EIC ก็เลยบอกว่าตอนเนี้ยสิ่งสำคัญถ้าบอกว่าจะฟื้นได้หรือไม่ได้นอกเหนือจากการไปตรวจตึกแล้วก็ออกมาทำคลิปยืนยันนะฮะซ่อมก็ต้องซ่อมไอ้ที่ว่ามั่นใจก็มั่นใจต่อเนี่ยฮะสิ่งต่อไปที่ EIC เขามองคือความสำคัญอยู่เรื่องมาตรฐานการก่อสร้างอาคารสูงนับจากนี้เป็นต้นไปรวมถึงอาคารแนวราบด้วยนะครับไม่ใช่ว่าบ้านก็จะไม่ไหวนะฮะนั้นตรงนี้เองจะต้องมีการเข้มงวดและกลายเป็นจุดแข็งของผู้ประกอบการ ต่อไปนี้นะครับคิดเล่นๆนะฮะ ต่อไปนี้คอนโดไม่ใช่แค่บอกว่าผ่านมาตรฐานสิ่งแวดล้อม EIA สารพัดอะไรนะต้องบอกเลยนะฮะ ตึกนี้สร้างมา รับแรงแผ่นดินไหวทดสอบผ่านแล้วหรืออะไรก็ว่ากันไปคือมันจะต้องมีจุดขายตัวนี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับไม่ทำไม่ได้นะครับอย่าบอกว่าคนไทยลืมง่ายนะฮะใช่อยู่นั่นอาจจะเป็นอดีตว่าลืมง่ายแต่ในที่นี้หลายอย่างลืมยากเหลือเกินแถมขุดง่ายอีกต่างหากนะครับต่อมาครับปัจจัยตัวที่3นะฮะความเชื่อมั่นผู้บริโภคธุรกิจตอนนี้จะได้รับการกระทบโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนจะเลิก ใช้จ่ายตัดการใช้จ่ายเก็บเงินสดมากยิ่งขึ้นนะฮะและแถมโยกเงินบางส่วนไปใช้กับปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องการซ่อมแซมซ่อมบำรุงฟื้นฟูทั้งบ้านหลังเดิมนะครับรวมถึงที่คอนโดอยู่สูงๆอีกต่างหากนะครับรวมถึงการลงทุนก็ต้องชะลอฮะอย่าบอกว่าเอกชนไม่ชะลอนะฮะอย่างน้อยก็ต้องมีการชะลอแผนดึงแผนพับแผนทบทวนกันใหม่โดยเฉพาะเพิ่งจะจบไปแค่คิวที่1ก็เจอแผ่นดินไหวในตอนสิ้นเดือนหรือว่าสิ้นไตรมาสที่1แล้วเนี่ยนะครับดังนั้นเองเนี่ยนะครับในส่วนที่เศรษฐกิจของ EIC ของ SCB มองไว้ว่าปีนี้จะโต 2.4% เนี่ยนะครับเดี๋ยวก็ต้องดูกันนะครับว่าที่สุดแล้วเนี่ยจะมีการทบทวนตัวเลขหรือไม่จากค่ายนี้อันนี้ก็ต้องดูกันนะครับเราก็ต้องประเมินกันให้ท่านผู้ชมติดตามกันนะฮะมันถามท่านผู้ชมแล้วนะฮะว่าตกลงเหตุแผ่นดินไหว ในเมียนมาสะเทือนถึงกรุงเทพเนี่ยเลือกซื้อระหว่างบ้านกับคอนโดท่านผู้ชมจะซื้ออะไรมากกว่ากันจากนี้เป็นต้นไปถ้าใครซื้อบ้านพิมพ์บ้านใครซื้อคอนโดพิมพ์คอนโดกันนะครับอ่ะดูกันครับว่าใครซื้อแบบไหนยังไงกันนะฮะ